เราขึ้นห่วงด้วยโซ่ค่ะ การขึ้นโซ่168โซ่ พอได้โซ่168เราก็นับคร่าวๆมาเนาะ168คือ168นะของการจะได้สับปะรด14ลูกนะ ก็คือการก็ถักเกินมามันก็จะเกินมานะคะแบบนี้เทคนิคตรงนี้เราก็ทำตรงนี้รวมๆเข้าไว้แล้วถักเกินจาก168ก็ประมาณคร่าวๆ168พอถัก168ได้แล้วเราก็ถักพอ1คอไปเลยนะคะก็คือไปแทงตรงโซ่ที่4แล้วก็ทำพอ1คอโดยยังไม่ต้องเชื่อมเราจะมาเชื่อม แถวต่อไปนี้นะคะก็คือสรุป168โซ่แล้วก็168พอ1คอโดยไม่ต้องเชื่อมค่ะ ก่อนเชื่อมเราก็วัดดูความกว้างอันนี้เราเริ่มจากคอนะ ก็ประมาณนี้วัดดูว่าความกว้างคอเรา ลงตัวไหมของการก็จะประมาณ30เซนนะคะ31เซนนะคะได้ตามต้องการ ค่ะต่อไปก็มาเชื่อมกัน มาเชื่อมนะก็คือ การก็เชื่อมโดยเราก็ดูให้เขาอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะก็เชื่อมโดยเลื่อนห่วง ตรงนี้ ลงตรงโซ่ที่3ตรงนี้ ค่ะ แล้วการก็มาเริ่มทำ ตรงนี้เป็นโซ่ หลักถัดไปนะคะการจะเริ่มจุดแรก ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า จุดแรกตรงนี้หลักแรกแถวต่อไปตรงนี้เป็นควักธรรมดา ฮะเป็นควักธรรมดาพอได้ควักธรรมดาตรงนี้ เราก็โซ่4 1 2 3 4ข้ามมา2หลัก1 2มาลงหลักที่3ควักธรรมดา ค่ะอันนี้คือแพทเทิร์น แถวที่1เนาะแถวแรก เสร็จแล้วก็โซ่4 1 2 3 4ข้ามมา2หลัก1 2ลงหลักที่3ควักธรรมดา นะ คือ 1 2 3 4 ข้ามมา2หลัก 1 2 ลงหลักที่ 3 ค่ะก็จะได้เป็นช่องๆแบบนี้นะคะทำจนครบ รอบเลยมาจนอันนี้คือจุดเริ่มต้นค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น แถวที่1นะคะเราจะทำคอเนาะก็คือแถวที่1ทำเป็นตะข่ายก็จะได้ทั้งหมด14ลายก็56ช่องนะคะการคำนวณไว้แต่แรกพอจบแถวแล้ว นะคะจบแถวแล้วตรงนี้เราเชื่อมติดกันแล้วเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางค่ะ พอเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางเราก็เริ่มตรงนี้ด้วยโซ่3อันนี้แถวที่2นะคะโซ่3พันหัวเข็มลงตรงนี้อันนี้คือจุดเริ่มต้นค่ะสำหรับแถวที่2นะคะโซ่2พันหัวเข็มข้ามมา1ช่องมาลงช่องถัดไป พอ1คอ ฮะ เป็นพอ1คอ2เป็นคู่อะค่ะแล้วก็ขั้นกลางด้วย โซ่2แบบนี้ ตรงนี้เราถักเป็นลายคอเสื้อค่ะนะคะ ก็คือแถวที่2เราทำเป็นลายคอเสื้อเราก็ ถักแบบนี้นะคะก็คือถักคู่มาแล้วก็ขั้นกลางด้วยโซ่2แล้วก็ตรงนี้ก็โซ่2ค่ะตลอดทั้งแถวเลยนะคะสำหรับแถวที่2ค่ะ แถวที่2ค่ะเราถักเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือของแถวที่2นะคะก็หน้าตาตรงนี้แถวที่2หลัก ตัวนี้ถ้าเรานับตัวนี้เป็น1หลัก2หลักจะได้ทั้งหมด28ค่ะ28เพราะว่าเราข้ามมา1ช่องนะคะทุกช่องก็จะตรงนี้ก็จะนับเป็นหลัก1 2 3แบบนี้จะได้28นะคะ ก็วิธี จบแถวนะของแถวที่2นะคะก็คือตรงนี้โซ่2 1 2ของกันก็จะมีเทคนิคเนาะที่การขึ้นแต่แรกตรงนี้ เป็น2การให้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้โซ่2ข้ามมา1หลักเรามาลงตรงนี้เป็นพอ1คอนะคะจบแถว กับเริ่มต้นนะคะของการจะ ถ้ามันอยู่ในช่วงจังหวะลายนี้การจะทำแบบนี้เสมอนะคะก็คือจะได้แบบนี้โซ่1พันหัวเข็ม แล้วก็ มาเชื่อมติดกับ โซ่ที่3มี3ห่วงในเข็มแบบนี้ลอดผ่านหมดเลยค่ะ ค่ะเขาจะจบแถวสำหรับ ตัวนี้นะคะสำหรับแบบนี้นะคะแล้วเราก็มาขึ้นแถวใหม่ได้เลยแถวต่อไปแถวที่3ค่ะโซ่3เตรียมไว้เลย แถวที่3พอได้แบบนี้โซ่3 ลงตรงนี้2หลักเริ่มต้นเหมือนกันค่ะคือจุดเริ่มต้นแถวที่3ตรงนี้จะเป็นโซ่3ค่ะจากแถวที่แล้วโซ่2แถวนี้เป็นโซ่3ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่เพิ่มโซ่ขึ้นมานะคะเป็นโซ่3ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราต้องขยายเขานะคะเพราะไม่ได้ทำแบบแยกแขนเนาะต้องขยายเข้าไปในตัว ก็จะได้ตรงนี้ นะคะ ก็คือแถวที่3จะแตกต่างกับแถวที่2คือเพิ่มโซ่มาเป็น1โซ่นอกนั้นเหมือนเดิมค่ะ ขาถักครบรอบเลยนะคะ แถวที่3กำลังจะเสร็จนะกำลังก็คือตรงนี้ เราก็โซ่1แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ปิดท้ายจบแถวแบบนี้นะคะก็จะจบสำหรับแถว ที่3ลายคอเสื้อนะคะถ้าใครอยากจะพอแค่นี้เรามาใส่ลายสับปะรดแค่นี้เลยก็ได้หรือว่าใครอยากจะถักเพิ่มอีกก็ได้ อ้าวแถวต่อไปจะเป็นแถวเตรียมเนาะแถวที่4ค่ะ1 2แถวที่4 1 2 3ตรงนี้เหมือนเดิม นะตรงนี้ก็เป็นเริ่มต้นแบบนี้เหมือนเดิมตรงนี้โซ่3 1 2 3เหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็ม พันหัวเข็ม ตรงนี้อีกหลักหนึ่งตรงนี้จะเป็นตัวสับปะรดนะคะเราจะถักสลับกันตรงนี้การจะใส่โซ่4ค่ะ1 2 3 4ค่ะพันหัวเข็มลงช่องเดิม ตรงนี้จะเป็นตัวสับปะรดที่โซ่4นะคะ นะคะตัวกันตรงนี้เป็นโซ่4ตรงนี้โซ่3 1 2 3พันหัวเข็มลงตรงนี้ตรงนี้โซ่2ค่ะ คือจะสลับกัน2กับ4นะคะโซ่ ตรงนี้นะคะ1 2ก็ลง แบบนี้ แล้วต่อไปโซ่3นะจะเห็นจะสลับกันนะคะก็คือ4 2 4ค่ะสลับกัน4 2 4แถวที่4เสร็จแล้วนะคะก็จะสลับกัน ตรงโซ่โซ่3ปกติตรงนี้เราจะสลับกันโซ่4โซ่2โซ่4โซ่2ตลอดนะคะโซ่4เนี่ยสำหรับโซ่4เนี่ยเราจะลงขาสับปะรดจะได้ทั้งหมด14ตัวนะคะได้สับปะรด14ลายก็คือนะคะอันนี้คือภาพรวมนะคะก็ แถว นี้นะคะทั้งหมด4แถวที่การ1 1 2 3 4แถวนี้คือแถว คอเสื้อจบแล้วนะคะการจบแค่นี้สำหรับคอเสื้อพอแถวต่อไปเราจะนับเป็นแถวที่1นะคะการจะเริ่มนับใหม่เป็นแถวที่1คือลายสับปะรดตรงนี้จะนับใหม่เป็นแถวที่1เลยนะคะก็คือแถว1คือแถว1ขึ้นตรงนี้ ค่ะการจบแถวแบบนี้ขึ้นตรงนี้พอ1คอตรงนี้ตัวกั้นลายค่ะตรงนี้ตรงโซ่2เริ่มต้นตรงนี้แถวที่1นะคะตรงนี้โซ่3 1 2 3ตรงที่เราโซ่4เราลงสับปะรด ตรงนี้8ขาค่ะ ของการลง8ขานะคะหรือว่าใครจะลง9หรือว่า7นะคะก็ได้ค่ะอันนี้8ขา แถวที่1ของลายสับปะรดนะคะก็คือจุดเริ่มต้นเป็นแบบนี้ตรงที่เราโซ่4เราลงสับปะรด8ขาตรงนี้โซ่3ตรงที่เราโซ่2ก็ลงเหมือนเดิมค่ะก็คือนะคะก็คือสลับกันแค่นี้ค่ะก็คือ8ขาแล้วก็2แค่นั้นแล้วก็โซ่ก็เป็นโซ่3ค่ะ2 4 6 8นะคะตรงนี้ก็โซ่3 1 2 3พันหัวเข็มตรงนี้ที่เราโซ่2เราก็ลงไปเลยเหมือนเดิม ค่ะ1 2แบบนี้นะคะก็สลับกันจนครบรอบค่ะสำหรับแถวที่1นะคะการนับตรงนี้แพทเทิร์นลายสับปะรดตัวนี้คือแถวที่1ค่ะ หน้าตาของแถวที่1นะคะ ต่อไปแถวที่2นะคะของแพทเทิร์นลายสับปะรด ตรงนี้แถวที่2แถว1แถว2ตรงนี้ก็โซ่3เหมือนเดิมค่ะ1 2ตรงข้างสับปะรดซ้ายขวาเนี่ยเขาจะโซ่3เสมอนะแพทเทิร์นตรงเนี้ยถ้าจำง่ายๆอ่ะคือ ซ้ายขวาสับปะรด โซ่3พันหัวเข็ม แล้วก็มาลงตรงนี้พอ1คอ พอ1คอแล้วก็ขั้นกลางด้วยโซ่1ลงทุกหลักค่ะ ค่ะก็จะได้แบบนี้ นะคะก็จะได้นะคะก็คือได้แบบนี้ ลงทุกหลักขั้นกลางด้วยโซ่1ตรงนี้ก็โซ่3เหมือนเดิม1 2 3จำไว้เลยข้างด้านข้างตัวสับปะรด โซ่3เสมอตรงนี้ ก็เป็นตัวกั้นลายสับปะรดเนาะ ก็จะโซ่2 1 2ลงตรงนี้ ก็ทำสลับกันเลยนะคะจะมีแค่2อย่างแค่นี้ค่ะ1 2 3แล้วก็ลงตรงนี้เหมือนเดิม ค่ะก็คือสำหรับแถวที่2ค่ะเป็นแบบนี้ก็ลายนี้นะคะก็ เขาก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะรูปร่างโดยรวมของเซตคอนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ มาดู pattern แถวที่3 pattern แถวที่3นะคะก็คือ1 2 3แถว3คือตรงนี้โซ่3แล้วตรงนี้เราลงโซ่3ควักธรรมดาลงทุกช่องจะได้เป็นตาสับปะรด6ตาค่ะ6ตาตรงนี้ก็เป็น ทางแยกเนาะตัวกั้นลายปกติ pattern ตัวกั้นลายโซ่2ค่ะตรงนี้นะคะสำหรับแถวที่3นะคะการถักให้ดูนิดนึงเนาะตรงนี้ก็คือตรงนี้เราใส่ตาสับปะรดด้วยโซ่3 1 2 3ลงทุกหลักตรงนี้ จะได้ทั้งหมด6ตานะคะแต่สับปะรดแต่ละลูกเนาะ จะได้แบบนี้1 2 3 1 2 3ค่ะ ค่ะสับปะรด ตา6ตา1 2 3 4 5 6ค่ะก็จะจบแถวสำหรับแถวที่3ค่ะ นะคะ ก็ตรงนี้ก็คือจบแถว คือจบแถว1 2 3นี่คือแถวที่3นะคะหน้าตาแถวที่3ค่ะเราใส่ตาสับปะรดมา6ตา ตัวกั้นลายก็เหมือนเดิมแพทเทิร์นเหมือนเดิมโซ่ด้านข้างเหมือนเดิม ค่ะแถวที่3นะคะต่อไปมาเป็นแถวที่4แถวที่4ตัวสับปะรดนะคะจากแถวที่แล้ว6ตาจะเหลือ5ตา ตรงนี้โซ่3 1 2 3ลง ตรงนี้ควักธรรมดา โซ่3 1 2 3จะได้สับปะรดตาที่1มานะคะตรงนี้เขาจะเหลือ5ตานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น1 2 3ลง2ตา1 2 3ลง3 1 2 3 4ตา1 2 3ลงได้5ตาค่ะค่ะ จะเป็น1 2 3 4 5พอได้5ตาตรง สำหรับแถวนี้เราจะเตรียมสำหรับทางแยกนะคะโซ่3ตรงนี้ จากโซ่2เราจะเป็นโซ่3ค่ะเราเพิ่มโซ่มา1โซ่นะคะสำหรับเตรียมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง ขยายตัวกั้นลายนะคะจะเพิ่ม อันนี้โซ่3เราจะเพิ่มสับปะรดมานะคะ ตรงนี้เราต้องใส่เป็นโซ่3นะคะ ค่ะ ให้ดูนะคะคือความเปลี่ยนแปลงของตรงนี้ใส่โซ่3นะคะส่วนตรงนี้ก็ลดหลั่นตามแพทเทิร์นเขาปกติค่ะ แถวที่4นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็จะได้1 2 3 4 5 5 ตาสับปะรดตรงนี้เป็นโซ่3ตรงนี้ก็โซ่3ค่ะ ค่ะแถวที่4พอตรงนี้เป็นโซ่3เวลาเราจบแถวมันก็จะมี แตกต่างจากแถวที่แล้วนะคะก็คือตรงนี้เราจะถักเป็นโซ่2นะคะจุดสิ้นสุดนะคะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เราใส่โซ่เป็น3เราก็ต้องปรับให้เขาสมดุลกันคือตรงนี้การก็จะถักเป็นโซ่2ค่ะ1 2นะคะ จากแถวที่แล้วตรงนี้ถักโซ่เดียว1อันนี้เป็นโซ่2พันหัวเข็มแล้วก็มาปิดท้าย ตรงโซ่ที่3แบบนี้นะคะคือเพิ่มโซ่มา1โซ่ค่ะเพราะว่าตรงนี้หลักเขา3โซ่นะคะ ก็คือจะได้แบบนี้ก็จะจบแถวสำหรับแถวที่4ต่อไปเราก็มาขึ้นแถวที่ 5นะมาดูแถวที่5กัน ว่าตรงนี้ก็จะมี ตรงจุดแยก แขนเนี่ย เอาตรงจุดแยกนะคะตรงทางแยกนะคะตัวกั้นลายเขาก็จะมีเปลี่ยนแปลงมานะคะตรงนี้โซ่3ลงสับปะรด1 2 3 1ตา1 2 3 2ตา1 2 3 3ตา1 2 3สับปะรดสำหรับแถวที่5ได้4ตา1 2 3 4ค่ะ4ตาแบบนี้ แล้วพอมาถึงตรงจุดแยก หนึ่งจุดแยกแขนตัวกั้นลาย1 2 3ฮะตัวตาลายสับปะรดตรงนี้ เราจะเพิ่มมาทั้งหมด6หลักค่ะ ขั้นกลางด้วยโซ่2นะคะ อันนี้1คู่นะคะ2หลักแล้วก็ขั้นกลางด้วยโซ่2ลงอีก1คู่ ค่ะ1คู่ ค่ะได้แบบนี้แล้วก็เพิ่มอีกโซ่2แล้วลงอีก1คู่ก็ทั้งหมดก็จะเป็น6หลักค่ะก็คือ3คู่ นะคะขั้นกลางด้วยโซ่2ค่ะค่ะจุดแยกแขนนะคะสำหรับแถวที่5ค่ะส่วนจุดอื่นก็ลดหลั่นตาม แพทเทิร์นเลยค่ะตรงนี้ค่ะ2 3ให้ดูนะคะแถวที่ 5คือตัวสับปะรดนะคะเหลือ4ตาตรงนี้โซ่3เหมือนเดิมตัวกั้นลายเป็น6หลักนะคะกั้นกลางด้วยโซ่2นะคะเราจะขยายเข้ามานะคะเพราะเราจะเพิ่มสับปะรดมานะคะเราก็ถักจนครบรอบเลยนะคะสำหรับแถวที่5ค่ะ